จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาเออพวกสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่มาต่อสู้กันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็ไปรับชมกันเลยนะขั้นแรกก็นี่ก็ลอกกับกระต่ายนะกระต่ายเอ้ยกระรอกก็ชนะไปเลยนะโอ้ยมันคาบเงี้ยด้วย แต่หมานี่ก็อืมสุนัขนี่อย่าพูดคำหยาบนะทุกคนก็ชนะไม่ได้เลยแต่ใน skeleton นี่ก็เออแพ้ให้กับหมาอยู่แล้วนะหมาไล่ฆ่านะเออเออเอ้ยแต่หมาแพ้เหมือนเดิมนะเพราะมันมีพิษเออ piglin นี่ก็หมู แล้วก็อืมนัดแรกไม่เป็นไรแต่นัดสองนี่ตายไปเลยแต่หมูยักษ์เนาะอืมหมูยักษ์กับ piglin เล็ก หมูเล็กกับหมูยักษ์หมูยักษ์นี่ชนะอยู่แล้วแหละเพราะมันตัวใหญ่ golem นี่ก็น่าจะชนะเหมือนเดิมนะเพราะมันเป็นเหล็กนะตัวมันทำมาจากเหล็กมันก็ชนะอยู่แล้ว Wither นี่ได้เปรียบสูงสุดก็คือมันอยู่ข้างบนเนื่องจากศัตรูข้างล่างสามารถจัดการไม่ได้จากนั้นศัตรูข้างล่างก็ตายไปเลยนะเนื่องจากมันเป็นธนาคอแต่มือกูนี่สามารถฆ่ามันได้ สุดยอดไปเลยนะทุกคนจบเพียงแค่นี้มือกูก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย